มามามาคุณผู้ชม ผัดกะเพราไก่บ้าน พี่นกเอามาให้ แล้วก็ ยังข้างบนยังเหลือ ผัด ปลาดุก ปลาช่อนทอดผัดพริกแกง กับผัดเผ็ดหมูป่า น่ากินมากๆ กินกับข้าวนะร้อนๆนี้แล้วกินกับข้าวร้อนๆนะอร่อยมากให้คุณผู้ชมดู เมื่อคืนนี้การประกวดนางสาวไทย ติดคอ กินเร็วไปหน่อยติดคอ พัดพดุงสวยมาก พัดพดุงสวยที่สุดเลย แล้วก็ กัญญาวลีหนูแก้ว น้องสาวอายกัน แล้วก็เบอร์10เบอร์19นางสาวไทยปีนี้ครูมาประกวดเยอะตำรวจหญิงก็มีนะ ถึงกับไฟบนเวทีมันทำให้หน้านางสาวไทยไม่สวย ทำให้หน้านางสาวไทยแบบว่าจมูกดำปี๋อ่ะมันเปื้อนถ่าน ถ้าวันประกวด final ต้องเปลี่ยนไฟนะแม่ปุ้ย ปรับปรุงเวทีด่วนไฟไม่ผ่าน ไฟบนเวทีไม่ผ่านไฟกล้องไม่ผ่าน เพื่อนๆของก้อยรัชพรออกมาโพสต์ละ บอกไม่มีใครอยากเลิกกัน เพราะว่า สามีกลับบ้านไม่ตรงเวลาหรอกมันเรื่องอื่น อร่อยมาก ผัดกะเพราอร่อยมาก ให้คุณผู้ชมดูอร่อยมากๆเลย นี่ อร่อยมากคุณผู้ชม มันเผ็ด สะใจกินข้าวเยอะๆ ข้าวซื้อร้านไหนอะลูก
ร้านข้าวนะคะ
หน้าบ้านเราเนี่ยข้าวมันอร่อย ข้าวนี้มันให้เยอะ ซื้อเซเว่นโคตรแพง นิดเดียวกินไม่อิ่ม3 กล่องถึงจะอิ่มอันนี้จะใส่ถุงไปแช่ตู้เย็น ไว้เก็บวันอื่นมันอร่อยหากินยาก ใส่ตรงลูกรัก ถ้าเราไม่รีบเก็บใส่ถุงแช่ตู้เย็นมันจะเสียอากาศมันร้อน ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ให้ตากล้องกินใช่ไหมแต่ไม่ต้องเดี๋ยวมันเผ็ดไปกินไม่ได้ ตากล้องมันไม่กินเผ็ด แต่แม่ชอบกินเผ็ด ถ้ามันถามว่ามีอะไรกินไหมก็บอกมีปลาช่อนผัดพริกขิง มันไม่เผ็ดไงมันกินได้ไง อร่อยมากของพี่นกร้านครัวดอกไม้ป่าหลังโลตัสนครปฐมใกล้องค์พระปฐมเจดีย์ถนนราชมันกานะหน้าถนนใหญ่เป็นตึกแต่ห้องกระจกสามคูหาขายมา10 กว่าปีอร่อยที่สุดในโลก แล้วคนที่จะไปซื้อ สลิมดิ้งไฟเบอร์สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่าหรือว่าสลิมดิ้ง เฟปปูชิโน่ซื้อร้านพี่นกได้คนที่อยู่นครปฐมนะคนที่ไปกินร้านพี่นกเนี่ยแม่ฝากเขาขายอยู่สบู่แม่ก็ฝากเขาขายอยู่ ร้านพี่นกอ่ะพูดเขาได้เลย เนี่ยอันนี้แม่กินทุกวันเลยคุมหิวแต่แม่ ไม่กินอะไรเลยทั้งวันอิ่มไปจนถึงคืนนี้ไม่กินข้าวยังได้เลยนะก่อนนอนอ่ะไม่หิว มันกินคุมหิวได้ตั้ง8 ชั่วโมงอ่ะ เนี่ย ไม่กินอะไรเลยทั้งวัน8 ชั่วโมง เนี่ย เพราะแม่เป็นคนไม่ชอบกินจุกจิก กินข้าวอะไรที่มันเผ็ดๆอย่างเงี้ย อันนี้สลิมดิ้งเปปปูชิโน่กาแฟ ผสมส้มยูสุอันนี้สลิมดิ้งเลมอนเบอร์รี่ชามะนาวผสมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่เอาที่ภูชอบกิน บอกแม่เครื่องดื่มหมดแล้วอ่ะ แล้วแม่เลยส่งไลน์ไปถามอ่ะหนูชอบดื่มอะไรเขาบอกอันที่เป็นชามะนาวอ่ะแม่อร่อยมาก ก็เลยเมื่อวานส่งไปให้อีก12 กล่อง 10 กล่อง2 กล่องนี่กล่องนึงมัน10 ซองตั้งแต่120 ซอง ถ้าสมมติว่าเต๋ากินวันละซองเต๋าจะกินได้120 ซอง40 วันแต่เขามีน้าไงเขามีลูกน้องไงเขาก็ไปแจกลูกน้องไม่ให้น้าเขากินเอาตีเป็นว่าวันละ10 ซองก็กินได้12 วันหมดแล้วก็ส่งไลน์มาหาแม่เดี๋ยวแม่ส่งไปใหม่นะ เต๋าทีวีปูไงเขาบอกของแม่อร่อย เดี๋ยวจะมาชง นี่คุณผู้ชม จะมาชงโกโก้ให้คุณผู้ชมดูก่อน นี่เราก็เตรียมน้ำแข็งไว้อย่างนี้4แก้ว เตรียมน้ำแข็งไว้เลย คุณผู้ชมเราขยับมันนี่หน่อย แก้วนี้แพงไปทั้ง300แก้วโคตรแพงตัวมันแตก นี่เราต้องใช้น้ำร้อนชงนะคะของแม่ต้องใช้น้ำร้อนชง ของแม่นี่ใช้น้ำร้อนชงเลย นี่ค่ะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่า Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่า แม่กินวันละ5 ซอง มันจะมีสารสกัดจากกระบองเพชรทำให้เราผอมมีสารสกัดจากคาโมไมล์ช่วยในการนอนหลับสารสกัดจากโกจิเบอรี่จะมีวิตามินซี500เท่าทำให้ผิวเราใสหน้าเราใสหน้าเราสวยผิวสวย ไม่เอาซ้ำไปอีก แล้วก็ ยาวขึ้นไปข้างบนเหรอไปข้างล่าง เอาไอ้นั้นลงมาให้แม่ที่มันมีปลาช่อนผัดพริกขิงใช่ไหมไม่ต้องอุ่นเอาลงมาเผื่อตะกร้องมันจะกินให้มันไปอุ่นเอง มีกี่ถุงเอามาให้หมดเลยนะปลาช่อนผัดพริกขิงอ่ะ เพราะว่าวันนี้ตากล้องมาตีฝ้าห้องนอนให้แม่ ห้องลูกชายอ่ะ มันถล่มพังลงมาข้างบ้านไง เทเศษหินเศษปูนมาใส่บ้านเราจนบ้านเราอ่ะ หลังคารั่วแล้วมันก็แบบนานๆเข้าเพราะบ้านนี้มันอยู่มา3 ปีแล้วนะมันก็เลยถล่มพังลงมาเลยห้องที่ลูกชายเคยนอนแต่เดี๋ยวนี้ลูกชายไม่ได้นอนแล้วแต่ว่าเราก็ทำ ไม่งั้นเดี๋ยวมันมีสัตว์เข้ามาตรงนั้นไงมีงูมีอะไรมันน่ากลัวไง นี่คุณผู้ชมนี่ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่า กินแล้วมันจะคุมหิว8 ชั่วโมงไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนี่คุณผู้ชมดูเด็กเนี่ยน่ากินฝุดๆเห็นไหม ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลโอ้โหน่ากินฝุดๆอันนี้เดี๋ยวแม่จะชงไอ้กาแฟให้คุณผู้ชมดู กาแฟอันนี้จะแบบว่า Slim Drink เฟปปูชิโน่ ฮะ วางที่โต๊ะเลยนะ Slim Drink เฟปปูชิโน่คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องเอาแก้วนี้ไปล้างให้แม่แป๊บนึง นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอร่อยมากอร่อยกว่าแบรนด์ใหญ่ๆแก้วตั้งหลายร้อยแก้วหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมตกแค่20 บาท Slim Drink เฟปปูชิโน่กล่องหนึ่ง500ไม่ขายขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง ล้างน้ำเปล่า12กล่องนี่คุณผู้ชมแม่จะกินให้ดู12กล่อง 2,000 คุณผู้ชมซื้อไปขายลงทุนแค่ 2,000 ขายหมดได้ 6,000 ที่กล่องมีติดราคาไว้เลยกล่องหนึ่งจะมี15 10ซองซองหนึ่ง15 กรัม500ไม่ขายขายเพียง200มีฮาลาลมีอย.นี่อร่อยมาก เนี่ยเช้าๆเนี่ย เราก็ดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟเนี่ยส้มยูสุ มันจะควบคุมความหิว8 ชั่วโมงนี่น้ำหนักแม่กินไปเดือนนึงเนี่ยลดแล้วนะ ลดไป6 กิโลลดไป6 กิโล น้ำหนักแม่ลดไป6 กิโลไม่ต้องไปตัดกระเพาะไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารเมื่อกี้กินข้าวชามมันเริ่มเลยนะป่ะ กินอันเนี้ยมันควบคุมความหิวอะคุณผู้ชมควบคุมความหิวอะต้อง6-8 ชั่วโมง นี่อันนี้จะมาชง Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ อันนี้ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่นะคะกล่องหนึ่งจะมี15 กรัมเป็นหัวเชื้อนะคะเราไม่ได้ผสมแป้ง นะคะของคนอื่นก็ผสมแป้งของเราไม่ได้ผสมแป้งเราใส่หัวเชื้อเลยเพราะแป้งน่ะมันถูกโลนึงไม่กี่บาทแต่หัวเชื้อโลเป็นแสนนี่ค่ะใส่น้ำแค่นี้พอเพราะว่าตอนนี้หน้าร้อนเราจะกินน้ำแข็งเย็นๆใช่ไหมอันนี้ดื่มระหว่างวันเลยคุณผู้ชมดื่มระหว่างวันเลยดื่มนี่ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ชามะนาวผสมตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่แบล็คเบอรี่ราสเบอรี่ นี่ค่ะคุณผู้ชมเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆอร่อยมากสดชื่นมากนะคะอร่อยจริงๆค่ะตัวนี้ขายดีมากนะคะ เรากินแล้วมันแบบมันสดชื่น